นะครับไม่มีพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขาไม่ได้สวมมือถุงมืออะไรเลยเขาก็พกงัว
ฮะ โอ้ยเขาคิดว่าเขาเป็นแบบว่า
มนุษย์ไฟฟ้า
มนุษย์ไฟฟ้าหรือเปล่าอืม
ใช่เป็นหนึ่งเดียวกับอนุ
ทำมานานแน่สองว่าน่าจะมั่นใจ
ใช่ลืมอย่างที่ผมบอกเขารับเคราะห์แทนจากหนักให้เป็นเบา
ฮะ
ทีนี้ไฟฟ้าแรงสูงดิ เขานึกว่ามันไม่ได้มีการเชื่อมต่อและเขาก็ไม่ได้ใส่รองเท้าอะไรเลยคือไปหยิบ
อืม
มันก็เกิดการ spark ปุ้มระเบิดตัวเขาก็กระเด็นกางเกงขาด
หุย
แต่งัวเนี่ยจะมันจะมีเขาเขามันหัก
ฮะ
นั่นคือการรับเคราะห์แทน
อันนี้แล้วเขาเขาเขาเอาไว้ในลักษณะไหนครับ
ไม่เป็นอะไร เลี่ยมเลี่ยมพลาสติก
อ๋อเลี่ยมอ๋อ
เลี่ยมพลาสติกเขาก็พกเป็นพวงกุญแจ
อ๋อ
อ่าอย่างนั้นอย่างนี้ที่ผมนิยามบอกว่ามันใช้ทอนกำลังเคาะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอาจารย์เขาพี่วัวหักแล้วกรอบพลาสติกล่ะครับ
เลยเหตุบางประการ ไม่แตก
ไม่เอาแล้ว
แต่ข้างในแตก
อุ้ย แล้วมันหักได้ยังไงแปลว่าถ้าเกิดเอาคุณผู้ชมนึกภาพตามนะสมมุติถ้าเลี่ยมมาถ้าเกิดเขาจะหักหรือว่าเอาด้วยไม่ได้ปาฏิหาริย์อะไรเราคิดเล่นๆไม่เชื่อ พลาสติกต้องแตกก่อน
ต้องแตกก่อนหรือไม่ต้องแบบมีการเหยียบ
โอ้
ใช่ไหมฮะแต่เนี่ยคือเหตุการณ์นั้นมันประจวบเหมาะเครื่องรางเนี่ยมันไปรับเคราะห์แทน
ครับ
ทั้งนั้นลักษณะที่ว่างัวธนูควายธนูที่เขาหักหรือตัวระเบิดตัวหักเนี่ยหมายถึงเขารับเคราะห์แทนเรา
ครับ
นั่นคือเขาเสียไปแล้ว
โอ้แบบนั้น
ใช่
ที่ไฟฟ้าคนนั้นก็รอดปาฏิหาริย์เลย
ใช่ครับ
โอ้แต่ว่ามัน
กางเกงขาดเลยเพราะว่าด้วยความร้อนของไฟฟ้า มันไม่ใช่แค่ธรรมดาเหมือนไฟบ้านนะครับเพราะเขาเป็นช่างไฟฟ้าเลย
เอาจริงๆเราแค่โดนไฟช็อตหรือไฟดูดนะคุณผู้ชมเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
เราก็แทบแย่แล้วนะ
ใช่
พูดถึงนะ
ใช่อันนี้คือการที่ว่าเขาไปรับเคราะห์แทน
ครับโน่
คือทอนไงจากหนักให้เป็นเบา
ครับผม